อิหยัง บ่ได้เอาเงินมา
บ่ตุ้มหูเขาเสีย
ตุ้มหูหยัง
มาตุ้มหูเขาเสียข้างเดียวตุ้มหูเหลืองน่ะ
<laughs>
มันเขาเนี่ยตุ้มหูเงินเขา เออ
จ้ะ
ได้ตุ้มหูเสียงกันพ่อ
ไปจะหูน้ำเจ้า
ว่าอยู่เขาอยู่คิดว่าแบบ ก็ยังมีอิหยังหายไป เดี๋ยวต้อง บางของเห็นของเอาของเขาเนี่ยด้วย
เบิ่งต้องเบิ่งในรถ
อืม เอามีทุกอย่าง มีทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาลอตเตอรี่บ่
Everything ได้อยู่ ชื่อว่าเขาเขียน
นี่
เอา
เอานี่มะเขือเทศ
เอาจานหนึ่ง
เอาขนาดนั้นบ่ครับ
บ่จ้ะ
เอาแถม
เอาขนาดเอาเห็นล่างไป
เอาขนาดผมชอบมาแต่ผมไม่แถมนี่ไม่กิน
ฮะ นี่อย่างนี้ราชินีอย่างนี้
มาเดียวแถมเนาะแม่ว่ากินลำมาครับ เอาจังมัน
มาเดียว
มันเดียวถูกบ่ เดียวเอาให้เดียวเลย แถมนี้ไปเลย แถมไปเลยไปแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ 10 บาท 10 บาทเลย
นี่ปลา
ไป โลจะบาท
ปลานิล
กินปลาที่
เป็นปลาคอ
เอาปลานี่เลยแล้วตัวเราก็ไปเห็นปลา
เนี่ย เอาแบบเป็นแพเลยบ่เลยตั้งแต่
บ่เอาเป็นโต
เป็นตัว
แม่สองตัว60ค่ะตัวนี้
อืม
ตัวละ
เป็นแพก็ดีกันดิ
เอาเป็นหนึ่งเนาะ
เออ
เนาะ
แม่นบ่ต้องไปเฮ็ด
เอาตัวเดียว บ่ เอาปลาตัวหนึ่งจ้ะ เอาตัวเดียวตัวละจะบาท
30 บาท เหรียญแล้ว ตัวเดียว30สองตัว ตัวหนึ่งเนาะ
ปลาคอโลจักบาทครับ
120
อ๋อ120
ตัวหนึ่งก็ถึงโลจ้ะ
ครับ
6-7 ขีด
เดี๋ยวพอปลาครับ
หน่อยๆเด้อพี่น้อง
ปลา ผลไม้
นี่เหรอพี่
อืม
แปดจอเนี่ย
มันย่างเล่นเนาะ
ไม่ได้ไหน
อันนี้ยัง
ขางัว
ป๋อ
เอายกขางัว
หมอเบิ่งเลยสิ
ขางัว
โอ้ยงาง
อันนี้ต้มไม่ยัง
ต้มปิ้ง
ต้มเนื้อจ้า ต้มหอยอันนี้นะคะแกงสายบัวใส่ปลาจ้า
อ๋อต้มพวกนี้อ๋อต้มหมัก
หลายกว่า
ครับ อ๋อ ต้มหมักวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ตลาดวันอาทิตย์ <coughs> ตลาด
ตลาด
บ้านเสือโก้ก
มันมีหลายอยู่เลย
ของหวานเด้อพอว่าเอาบ่
กินไหมแก
หวาน10 บาทเลยค่ะ
เอาอะไรจ๊ะ
ถุงละ10 บาทเลือกเลยค่ะ
เอานี่เดียว
มันคืออย่าง
นี่
ขนมลูกชุบ20 3กล่อง50อันนั้น10 บาท
เออผมเอาจากกล่องนึงเอาไปชิมเบิ้ง นี่ครับผมไป
เป็น40 บาทค่ะ
นี่ได้แล้วครับ ของหวาน ฝั่งนี้เป็นโซนผัก
ปลาย่าง ปลาย่าง
ป้ายยางออก
บ่มีใหญ่ๆนี้
โอ้เตโมฟังนี่กับนี้
เขาไปแบกยังมากกว่าเขาปวดแขนมันบอกเขาแขน
ไม่ดิ
โอ้แม่นไม่ใช่แม่น
<laughs>
เจ้าเป็นวงเวียงเลยดิ อีหลีอีหลี
เป็นหมู่กันวะ
เขามีสีสันน้ำมันนี่นะ
ก็แตงโมหลาย
ไปอยู่เฮียนหาลูกยังได้กินอยู่ สี่ลูก เอาไหมคะ
ปลา บ่ เออบ่เอา ส่วนนี้ขนมปัง ไก่ทอด
ไอติมบ่
<laughs> บ่ 20 บาท
จ้า
กางเกงวอร์มก็มีนะ <laughs> บ่เบิ่งซื่อ ทุกอย่าง20
อันนี้ก่อน คือแนวปัดหมอก เออหัวใหม่ๆมันยังหอม กินไม่เลยเนาะ
ร้านนี้ขายดี ขนมโตเกียว เบิดแองแข็งแล้ว
โตเกียว20 บาท เจอหรือยัง
ไปพอแล้วอันนี้บ้านมีพอที่บ้านก็มีได้พูดอย่างนี้ก็ได้
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตลาด นัดบ้านเสือโก้กนะครับผม มีมื้อใดเนี่ยก่อน
มีวันพุธ
เออ พุธศุกร์อาทิตย์นี่ครับ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดนะครับเด้อบ้านเสือโก้กครับผมพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ